ลูกพี่ซัน ลูกพี่ซัน ชุดนี้ก็สวยฮะสอ แล้วเข้าใหม่อันนี้ลูกพี่โชคนี่ โชค ลูกพี่โชค หลิวตันโยนคู อันนี้ของพี่ซันเนี่ย ซันสวยหลายตัว ล็อตนี้ อันนี้ของพี่ปีนัง ปีนังหัวหน้าค่ายโยนคู อันนี้ฟ้าฟ้านี่ของพี่ซันนี่ เด็กยังเป็นเด็กอยู่ พวกสีฟ้าฟ้านี่ของพี่ซัน
อ้าวเป็นดูซูบินโบกซูไปยังกระดอกก็แต่แม่
พวกสีทองทองนี่สีนี่คือของพี่ปีนัง หัวหน้าค่ายโยนคู นี่ของพี่ปีนังแข้งใหญ่ กำลังเป็นหนุ่ม ไอ้ดู สอ ดูของพี่โชค ล่าสุดนะ8 8 8 เล็บ 7 เล็บเล็บขาวหมดเลย เนี่ยไอ้ตัวเล็กนี่นี่ เพิ่งเอาเข้าไปหาพี่ เล็บขาว7 เล็บสอ เนี่ยไอ้ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ มีทั้งหมด8 เล็บ เล็บขาว7 เล็บเลย แปลกๆมาอีกแล้ว ของพี่โชค หลิวตันโยนคู เนี่ยตัวเล็กเนี่ยขยับปีกยิกๆอยู่นี่ เพิ่งเอาเข้าไปหาพี่เขาเนี่ย ไม่ค่อยชัดสอ เนี่ยเดินอยู่นี่ เดี๋ยวให้เดินขึ้นมาจะถ่ายให้ดูสอนั่นเดินมาแล้วมาแล้วสอนะ ขึ้นมาลูกมาเร็ว เนี่ยไอ้ตัวเล็กนี่ไอ้คอกอดๆเลย <laughs> คอดๆ <laughs> 8 เล็บ นี่ไปนี่เล็บขาว7 เล็บเลย มีอยู่7 เล็บขาวหมดเลยนี่ไอ้ตัวเล็กนี่โดดไปสอนโดนมันอยู่ไกล เดี๋ยว วันไหนจะจับออกมาถ่ายให้ดู โอกาสดีๆก่อนสอนี่ไอ้ตัวเล็กนี่ เล็บขาว7 เล็บ ดูพี่สันสอสันภาค3ก่อน หลังจากโดนสุนัขขย้ำเมื่อวานนี้ เอาสันเลย ดูปีกดูปีกสอเอาลูกเอา
แม่หยังเหี่ยว จ้า เอามันคนละคนเตี่ย
สัน วานโดนสุนัขขย้ำ
จักแล้วก็นึกว่ารวมเนาะ
หลักแรก ติดไปกับปากหมาเลย
โอ้เตี่ยโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวมาหับแล้วสิเอาไปให้ดอก
ดูยาม ยามก็กวนชิบหายเลยวันนี้ยาม
นึกว่าจะเป็นน้ำกันเป็นครัวแต่เด้ว่าเข้าใจ
คึกมากเลยเนี่ย เอาเร็วยามเร็วจะไปไหน
บ่
ยังคึกเหมือนเดิมสอ
บ่ได้พอกันจักเที่ย
เขาเห็นสุนัขเหมือนเพื่อนเขาแหละ เขาเรียกว่าสุนัขหยอกเลยนะ <laughs> อย่างที่ถ่ายให้ดูวานนี่แหละ
เดี๋ยวสิโทรบอกเล้าดอก
มันยังคึกอยู่เจ้าสันแมวเก้าชีวิต ยามเร็วยาม ยาม โน่นยามขึ้นแล้วสอ เด็กใหม่เพิ่งจับขึ้น อันนี้ชอบเที่ยว ให้อยู่ข้างนอกเลยไปแล้ว <laughs> โตก่อนเขาจะจับเข้ากรง นี่จับขึ้นสอเพิ่งจับขึ้น มาดูพี่ปีนังกัน ปีนัง จะเอาเมียลงรังอีกแล้ว ปีนัง ปีนัง เพิ่งจับไข่ออก2 วัน จะเอาเมียลงรังอีกแล้ว นับไม่ไหวสอนนับไม่ไหว นี่ลูกของ พี่ ตื่นโทรศัพท์ เพิ่งเอาขึ้นซานเหรอ เพิ่งเอาขึ้นชานนี่ลงไปลูกของไอ้ เสด็จ เจ็บขานิดๆ ดูของพี่ซันหน่อย เลิกไอ้ ลูกคนโตไม่ใช่ลูกคนโตหรอก ชุด3ชุด4เลย ของพี่ซัน อันนี้ของพี่ปีนัง ลายใหญ่แตก ของพี่ซัน อันนี้มือปืน ปล่อยมาพักผ่อน ถึงเวลาก็จะจับเข้ากรงใหม่ มือปืนมือฟัก พี่ซัน ชุดเล็ก ชุดเล็กของใครบ้างเนี่ย ของพี่ซัน นี่ของใครเนี่ย เพิ่งจับออกมาจ้ะเนี่ย ให้พ่อดูกัน ของพี่โชค อันนี้ของใครเนี่ยพ่อดูหน่อย หิวอีกแล้วเนี่ยเพิ่งจับออกมาได้วันเดียว ของพี่มาร์ค พวกราชาโยนคู นี่ของพี่ซันกับพี่โชคด้วยเนี่ย ข้างในเนี่ย ดูฝั่งนี้ของใคร ลุกลุกลุก ลุก ตีนกล้องวะ อันนี้ของพี่ปีนังเนี่ย ขาใหญ่เนี่ย นี่ของใครเนี่ยลุกลุก พอดูก่อนเร็ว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  เร็วดู ดู ดูขาหน่อย โอ้ขาของพี่ซัน ซันกับพี่ เสด็จอยู่ด้วยกันเลย กำลังเป็นหนุ่ม